นี้นะครับก็เป็นส่วนของตอนที่ห้านะครับของบทที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ที่เรามาว่ากันด้วยเรื่องการใช้งานตัว Firebase นะครับ ไปกับตัว Microcontroller ของเรานะครับ ที่เราใช้เป็นตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปในส่วนของตอนที่ สี่ แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของตอนที่ สี่ คือคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ เราพัฒนาตัว Firebase นะครับ ให้ทำการนะครับ read ค่าจากตัว Microcontroller ขึ้นมานะครับ โดยมีตัวแปรอยู่ สอง ตัวแปร สอง ประเภทนะครับ ก็คือตัวแปรแบบ integer กับตัวแปรแบบ float นะครับ ที่เป็นเลขจำนวนเต็มและจุดทศนิยมนะครับนะครับ ขึ้นมาเก็บไว้ในส่วนของ Firebase ตรงนี้นะครับ การทำงานลักษณะนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า read นะครับ โดยทำการผ่านคำสั่ง get set int นะครับ กับ set float ตรงนี้นะครับ ถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดโปรแกรมเก่าขึ้นมาก่อนนะครับ ใน Firebase หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ Serial Monitor ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับคำสั่ง set int นะครับ คือชุดคำสั่งทั้งก้อนเนี่ยนะครับ จะใช้ส่งข้อมูลนะครับ จากตัว Microcontroller ที่เป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมนะครับ หรือที่เราเรียกว่า integer นะครับ ที่อยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า analog data ที่รับค่ามาจาก analog pin ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปไว้บน Firebase โดยใช้คำสั่ง set int ตรงนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ชุดที่ สอง ตรงนี้นะครับ จะใช้ส่งค่าตัวแปรที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง set float ตรงนี้ครับ โดยตัวแปรที่ทำการส่งก็คือตัว voltage ตัวนี้นะครับนะครับ โดยค่าที่ได้ก็ทำการคำนวณจากคำสั่ง analog read millivolt ตรงนี้นะครับ หาร หนึ่งพัน ตรงนี้ครับ มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า voltage นะครับ แล้วก็ทำการส่งค่าขึ้นไปนะครับ ไปเก็บไว้ใน log นะครับ ที่ชื่อว่า sensor anadata นะครับ กับ sensor voltage ตรงนี้นะครับ อันนี้คือการทดลองครั้งที่แล้วนะครับสำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับ ผมทำการสั่งค่านะครับลงมานะครับ เพื่อที่จะเอามาควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ในส่วนของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ครับ คือสั่งค่าจาก Firebase ลงมานะครับ แล้วลงมาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ การกระทำแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าการกระทำแบบ write นะครับ คือการส่งข้อมูลมาควบคุมตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับผม จริงๆผมก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับ ผมทำการทดลองไปบ้างแล้วนะครับ บนตัว Firebase ของผมนะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในส่วนของ Firebase เลยนะครับนะครับนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Get Start นะครับ เหมือนเดิมนะครับ จริงๆกด go to console go to console ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปที่ console ของผมก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็มาเลือกตรงธนา Firebase ของเราที่เราทำการสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือการเปิดโปรเจกต์เก่าขึ้นมาครับ ถ้าเมื่อกี้กดคอนโซลครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปที่ Real Time Database ของเรานะครับ เดี๋ยวทุกท่านก็จะเห็นร่องรอยที่ผมทำการทดลองไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปตรงนี้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว แอล อี ดี นะครับที่ผมทำการสร้างขึ้นมา หลายท่านอาจจะงงนะครับว่ามาได้ไงครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการสร้างตรงนี้ ผมขออนุญาตลบไปก่อนนะครับ เพื่อให้เหมือนตัวแปรเดิมที่เราเคยทำการทดลองมาครับ แต่เดิมเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ การทดลองคลิปที่สี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการอัปเดตค่าทุกๆห้าวินาทีนะครับ โดยค่าที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงได้ครับ ให้เร็วกว่านี้นะครับ ก็สามารถแก้ไขตัวเลข ห้า วินาทีได้ตรงนี้นะครับ สองพัน ก็คือ สอง วินาทีนะครับ โดยเราใช้ฟังก์ชัน milli นะครับ ในการในการวนลูปการทำงานของฟังก์ชัน loop ตรงนี้นะครับ ในส่วนของคำสั่ง milli นะครับ ผมก็อธิบายไว้แล้วเหมือนกันนะครับทำคลิปอธิบายไว้ใน YouTube แล้วนะครับ ท่านใดสนใจครับ ก็สามารถที่จะไปทบทวนได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับคำสั่ง milli นะครับ อธิบายไว้ครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน milli นะครับทำแยกออกมาเป็น episode พิเศษเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปนาฬิกา millis ตรงนี้นะครับ ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่สาม ตอนที่สี่ และตอนที่ห้านะครับ ก็สามารถไปทบทวนได้นะครับ เอาเป็นว่าผมถือว่าทุกท่านเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการทำงานของฟังก์ชัน milli ทำยังไงนะครับ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือโปรแกรมเดิมของเราเลยนะครับนะครับ ก็ทำการอัปโหลดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ในตัว Firebase ของมันเนี่ย ก็จะทำการสร้างตัว log file ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ในการทดลองครั้งนี้นะครับ เราจะทำการส่งข้อมูลแบบ write บ้างนะครับ ก็คือส่งข้อมูลจากตัว Firebase นะครับ ลงมาควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ ในการสร้าง log file นะครับ เราต้องสร้างแบบ manual นะครับ ซึ่งไม่เหมือนการ read นะครับ การ read เนี่ย ตัว Firebase มันจะสร้างให้เราอัตโนมัติตามนี้เลยถูกไหมครับ แต่การ write เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสร้างเองด้วยมือนะครับนะครับ วิธีการสร้างครับสร้างง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ กลับมาที่ตัว Firebase ของเรานะครับ แต่เดิมของเราเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ นี่เห็นไหมครับ มันเกิดขึ้นสีส้มๆแบบนี้ก็คืออธิบายว่ามันกำลังอัปเดตข้อมูลจากตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราอยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นแถบส้มๆแบบนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างตัว log file ขึ้นมาใหม่ครับ พร้อมมีตัวแปรอีกสองตัวนะครับ ที่ใช้ควบคุม แอล อี ดี ดวงสีเหลืองกับดวงสีแดงตรงนี้นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เห็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ไหมครับ เราทำการกดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ log file ของผมนะครับ ให้มีหัวข้อที่ชื่อว่า แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับมีตัวแปรที่อยู่ข้างใน log แอล อี ดี ตัวนี้อีก สอง ตัวนะครับนะครับ ผมกดบวกตรงนี้นะครับ ตัวแรกให้ชื่อว่าดิจิตอลนะครับ ใช้ควบคุม แอล อี ดี สีเหลืองติดดับนะครับ เป็นแบบตัวแปรแบบ boolean นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นชนิดตัวแปรของผมนะครับ มาคลิกเป็นตัว boolean ตัวนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นที่กำหนดให้เขาเลยนะครับ ผมกำหนดให้เป็น false นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ผมทำการสร้างนะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า analog นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โดยที่ค่านะครับที่ทำการโยนค่าลงไปจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เพื่อไปขับตัว Pulse Width Modulation นะครับ ผมก็เลยต้องประกาศตัวแปรให้เป็นแบบ integer นะครับนะครับ โดยให้ค่าเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ ครับ เป็นแบบนี้ครับ กด enter ก็ได้ครับ หรือกด add ก็ได้ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมกด enter ครับ มันก็เลยสร้าง create ตัวนี้มาให้นะครับทีนี้ผมเปลี่ยนบ้างนะครับ กด add ไปครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการสร้าง log file ที่อยู่บนตัว microcontroller เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานสำหรับการสั่งงานจากตัว Firebase ลงไปที่ตัว microcontroller แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราต้องไปทำการแก้ไข Firebase ตัวนี้นะครับ ให้ทำการส่งข้อมูลนะครับ ลงไป เออ ให้ทำการรับข้อมูลมาจากตัว Firebase นะครับผม โอเคนะครับ จริงๆ ผมทำการเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วด้วยนะครับ ผมพัฒนามาจากตัว Firebase หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Firebase สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Firebase หนึ่งเนี่ยผมขอปิดไปเลยนะครับนะครับ เพราะว่าลักษณะของ Firebase สองเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายตัวนี้นิดนึงนะครับอ่าผมทำการเพิ่ม แอล อี ดี เข้ามา สอง ตัวนะครับ โดยที่กำหนดให้ขา ดี ห้า นะครับทำการควบคุม แอล อี ดี สีเหลืองนะครับ โดยสถานะเป็นแบบ boolean นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ คือให้ติดและดับเท่านั้นเองนะครับ ส่วนกรณีที่เป็นขา สี่ นะครับ ที่ต่อกับ แอล อี ดี ดวงสีแดงดวงนี้นะครับ ผมจะให้ขับข้อมูลออกมาเป็นลักษณะของ Pulse Width Modulation โดยมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตามความสว่างของ แอล อี ดี นะครับ ถ้าเราอยากให้ แอล อี ดี สว่างมากที่สุดนะครับ ให้เราป้อนค่า สองร้อยห้าสิบห้า ออกที่ขา ดี สี่ ตรงนี้ แต่ถ้าอยากให้ แอล อี ดี นะครับ สว่างน้อยๆ ก็คือป้อนตัวเลขน้อยๆนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ออกที่ขา ดี สี่ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ โดยที่ สอง ตัวนี้นะครับ ต่อกับตัวต้านทานขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มครับ เข้าขา ดี สี่ กับ ดี ห้า ตามลำดับดังนี้นะครับ แล้วที่เหลือนะครับ ขาลบก็ต่อเข้ากาวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขา ดี ห้า นะครับ ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็น แอล อี ดี Digital นะครับ ส่วนขา ดี สี่ นะครับ ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็น Pulse Width Modulation Pin แบบนี้นะครับ underscore pin แบบนี้นะครับผมนะครับ โดยค่าสถานะติดดับนะครับ boolean นะครับ ผมให้มาเก็บตัวแปรที่ชื่อว่า แอล อี ดี status คือ Firebase ส่งค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง มาเนี่ย ให้มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า แอล อี ดี status ตัวนี้นะครับ ส่วนค่า pulse width modulation นะครับ ที่รับได้จาก Firebase มานะครับ ส่งลงมานะครับ ผมให้มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า pulse width modulation value ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างของโปรแกรมทั้งโครงสร้างของวงจรทั้งหมดนะครับ ตัวเดิมก็ยังอยู่นะครับ ของคลิปที่ สี่ ก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับคำสั่งในการ read ค่านะครับ แต่เดิมเนี่ยเราใช้ set int กับ set float ถูกไหมครับ set int เนี่ยคือรับค่า ส่งค่าจาก microcontroller เข้าไปยังตัว Firebase นะครับ ที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ set float นะครับ เราส่งค่าที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ เข้าไปไว้ในส่วนของ Firebase นะครับ คือการ read นะครับ แต่ในการ write นะครับ คือรับค่ามาจาก Firebase นะครับ เราจะเปลี่ยนจากตัว S นะครับ เป็นตัว G แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น get int นะครับ get float นะครับ แล้ว get bool นะครับ แล้ว get string ตามลำดับตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม เราจะใช้คำสั่ง get int นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขจุดทศนิยม เราจะใช้ get float นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขที่เป็น boolean สถานะที่เป็น boolean นะครับ เราจะใช้ get bool นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นข้อความนะครับ เราจะใช้ get string ดังนี้นะครับสำหรับการทดลองครั้งที่ ห้า ตอนที่ ห้า นะครับ ผมจะใช้ สองคำสั่งนี้ครับ คือ get int กับ get bool นะครับ นะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการพัฒนาต่อมานะครับ เป็นตัว Firebase สอง ตัวนี้นะครับ ส่วนที่ผมทำการเพิ่มมาจาก Firebase หนึ่งนะครับ ผมจะทำการกาดอกจันสองดวงไว้แบบนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับอ่าผมเปิด PowerPoint คู่กันเลยนะครับ ตัวนี้คือวงจรที่เราทำการเพิ่มเข้ามาจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เป็นตัว R volume นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับว่าขานะครับ ดี ห้า นะครับ ผมตั้งชื่อว่า แอล อี ดี Digital นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขา สี่ นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น Pulse Width Modulation Pin เป็นแบบนี้ครับคือกำหนดไว้ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโค้ดข้างล่างนะครับ ถ้าเห็นคำว่า Pulse Width Modulation Pin แบบนี้ครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Pin แบบนี้ ก็ให้รู้ไว้ว่ามันคือขา สี่ นะครับ ส่วนถ้าเจอคำว่า แอล อี ดี Digital นะครับ จากโค้ดข้างล่างนะครับ ก็ให้รู้ว่ามันคือขา ห้า นะครับผม ในส่วนตัวแปรที่ผมประกาศเพื่อใช้รับค่าจาก Firebase นะครับ status แอล อี ดี status กับ Pulse Width Modulation Value นะครับ ผมมาประกาศ สอง ค่านี้นะครับ โดยที่ แอล อี ดี status มี สอง ค่าถูกไหมครับ ติดกับดับนะครับ ผมก็ประกาศตัวแปรเป็นแบบ boolean นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนตัวแปรที่เป็นแบบ integer นะครับ ผมก็ประกาศเพื่อใช้รับค่าที่เป็นตัวเลข มีค่าตั้งแต่ ศูนย์จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ตามที่ผมอธิบายไว้ในตัว PowerPoint เลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ อีกทั้งนะครับ ขา สี่ กับขา ห้า นะครับ ผมประกาศ pin mode ให้เป็นแบบ output ทั้ง สอง ขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pulse Width Modulation หรือว่า แอล อี ดี Digital นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ในส่วนของ ฟังก์ชัน Setup นะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน loop ที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ ผมเพิ่มไป สอง ชุดนี้ครับ คือชุดของการรับค่าจาก Firebase มานะครับ ที่เป็นตัวแปรแบบ integer นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กับตัวแปรที่เป็นแบบ boolean นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โดยตัวแรกนะครับ รับค่ามาจาก log file ที่ชื่อว่า แอล อี ดี analog ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ที่เราทำการสร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ รับค่ามาจาก log file ที่ชื่อว่า แอล อี ดี digital นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แอล อี ดี แล้วก็มา digital นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ผมนะครับ แล้วก็เมื่อรับค่าเอาส่วนของ analog ก่อนนะครับ เมื่อรับค่าที่เป็นส่วนของ analog มาได้เนี่ย ที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ก็ทำการเช็คตัวแปรที่รับได้ก่อนนะครับ ว่าเป็น integer จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจริงนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ รับค่าจาก ตัวแปร analog ที่อยู่บน Firebase นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่งนี้ เอามาไว้ในส่วนของ pulse width modulation ที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาขับ pulse width modulation ออกไปที่ขา สี่ นะครับ คือ แอล อี ดี ดวงสีแดงดวงนี้นะครับผม ใช้คำสั่ง analog write นะครับ ขา สี่ นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าที่รับได้มาจากตัวแปรที่ชื่อว่า analog บน Firebase ของเรานะครับ เสร็จแล้วผมก็สั่ง delay หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิป นะครับ ในส่วนของ pulse width modulation ที่ผมอธิบายไว้นะครับ ในถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่ในบทที่ เจ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอธิบายการทำงานของตัว pulse width modulation ไว้แล้วนะครับ มีทั้งหมดประมาณ หก ตอนนะครับนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ทบทวนได้ เอาเป็นว่าผมถือว่าทุกท่านเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการทำงานของขา pulse width modulation ทำงานยังไงนะครับ ผมก็ delay ไว้ หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับ ลองกลับไปดูนะครับ ว่าทำไมผมถึง delay ไว้ หนึ่งร้อย นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ส่วนบรรทัดนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือเมื่อทำการรับค่าสำเร็จแล้วนะครับ ผมก็ให้แสดงค่าในส่วนของ Serial Monitor นะครับ พร้อมกับบอก Data Path ของตัว Firebase มาให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็แสดงค่านะครับ ที่รับมาได้นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ครับ พร้อมทั้งบอกชนิดตัวแปรมาด้วยครับ ในส่วนของ Serial Monitor นะครับ ส่วนนี้ก็คือใช้แสดงค่าบน Arduino ไอ ดี อี ของผมนะครับ ส่วน else นี้ครับในกรณีที่ไม่สามารถรับค่าได้นะครับ เกิด network ล่มหรือว่าตัว Firebase มีปัญหานะครับ ก็ให้แสดงข้อความใน Serial Monitor ว่าการรับข้อมูลล้มเหลวนะครับ พร้อมบอกเหตุผลมาให้ผมด้วยนะครับ โดยดึงค่ามาจากตัว Firebase นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของที่ตัวแปรที่ สอง ที่เป็นแบบ boolean นะครับ ที่ใช้ขับตัว แอล อี ดี ขา ห้า นะครับ คือดวงสีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ รับค่ามาจากตัวแปร path Data Path ที่เป็นดิจิตอลตัวนี้ครับ เอามาเช็คก่อนนะครับว่าเป็นตัวแปรแบบ boolean จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจริงนะครับก็ให้เอาค่าดังกล่าวนะครับ ในตัวแปรดิจิตอลตัวนี้นะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า แอล อี ดี status ที่เราทำการประกาศไว้ด้านบนนะครับ ที่เป็นแบบ boolean นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอามาขับออกที่ขา ห้า นะครับ แอล อี ดี ดิจิตอลตัวนี้คือขา ห้า นะครับ สถานะก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แสดงข้อความให้ผมด้วยนะครับ ว่ารับค่าสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็โชว์ตัว Data Path ให้ผมเห็นด้วยนะครับนะครับ แล้วก็แสดงค่าให้ผมเห็นนะครับ ว่ามันเป็น true หรือ false นะครับ พร้อมทั้งบอกชนิดตัวแปรของผมด้วยครับนะครับ แน่นอนว่าเป็น boolean นะครับ ก็ต้องแสดงเป็น boolean แบบนี้นะครับ ส่วน else ตัวนี้นะครับ ใช้ในกรณีที่ไม่สามารถรับค่าได้นะครับ ก็ให้แสดงข้อความการรับข้อมูลล้มเหลวนะครับ แล้วก็บอกเหตุผลผมมาด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือส่วนของที่ผมเพิ่มมาจากตัว Firebase หนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับครับ เดี๋ยวผมเลื่อนโค้ดให้ดูแบบช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเข้ามานะครับ ผมเพิ่มเข้ามานะครับสองบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มสองบรรทัดนี้เข้ามานะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการเพิ่มในส่วนของการรับข้อมูลที่เป็น integer นะครับ ส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาขับ แอล อี ดี ดวงสีแดงนะครับ ที่ขา สี่ นะครับ แล้วก็รับข้อมูลที่เป็นแบบ boolean นะครับนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อเอาไปขับ แอล อี ดี ดวงสีเหลืองนะครับ ที่เป็นแบบดิจิตอลตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการอัปโหลดตัวโค้ดของผมนะครับ ขึ้นไปยังตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมได้เลยนะครับ อัปโหลดขึ้นไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัว Data Path ตรงนี้นะครับ เราต้องมาสร้างเองนะครับ ตัวระบบไม่ได้สร้างให้นะครับ ก็มาคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกเครื่องหมายเมื่อสร้างตัว path แอล อี ดี ได้แล้วเนี่ยก็มาคลิกเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างตัวแปรสองตัวนี้นะครับ นะครับ สร้างเสร็จแล้วก็ กลับไปเขียนโค้ดนะครับ หรือเอาโค้ดของผมนะครับ ไปอัปโหลดต่อนะครับ ตัวแปรของท่านเป็นแบบไหนก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ ในคลิปข้างล่างนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ นะครับ ทั้ง Firebase หนึ่ง และ Firebase สอง นะครับ ก็ ท่านก็เอาไปเปรียบเทียบได้ด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นไปตามที่ผมอธิบายจริงหรือเปล่านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดในส่วนของ Serial Monitor นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็คืออ่านค่าได้เห็นไหมครับ ค่าเดิมก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ สมมุติว่าผมทำการ หมุนค่าอนาล็อกตรงนี้นะครับ มันก็ยังทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ นะครับ โปรแกรมเดิมก็ยังอยู่นะครับ ในส่วนของตอนที่ สี่ นะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ เรากลับมาดูที่ Firebase นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราเพิ่มเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งนะครับ แอล อี ดี นะครับ ในขาสีเหลืองก่อนนะครับ ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ให้ติดนะครับ หรือดับนะครับ โดยใช้คำสั่งดิจิตอลตรงนี้นะครับ อ่า ผมเปลี่ยนเป็น true นะครับ กด enter ไปนะครับ เปลี่ยนค่าไปนะครับ เห็นไหมครับ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำการ refresh ค่าทุกๆ ห้า วินาทีนะครับ เพราะนั้นก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองมาเปลี่ยนในส่วนของ Pulse Width Modulation ดวงสีแดงดูบ้างนะครับ ผมอยากจะให้ แอล อี ดี สว่างแค่ครึ่งหนึ่งของความสามารถที่มันทำได้นะครับ ก็เป็นตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ละกันนะครับ กด Enter ไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะติดสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าผมต้องการให้สว่างสูงสุดเลยนะครับ ก็จะเป็น สองห้าหก แบบนี้นะครับ กด Enter ไปนะครับ เห็นไหมครับ แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เออ จริงๆเป็น สองห้าห้า นะครับ ไม่ใช่ สองห้าหก นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะป้อน สองห้าหก ไปนะครับ ค่าที่ได้ก็เต็มที่ก็คือ สองห้าห้า นะครับ ขอโทษทีนะครับ ต้องเป็น สองห้าห้า นะครับ ค่าสูงสุดของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ ทำให้ แอล อี ดี สว่างน้อยลงไปอีกนะครับ ก็ป้อนค่าตัวเลขไปนะครับ เอาเป็นสัก หกสิบสี่ แล้วกันนะครับ ให้หรี่ลงมาอีกนิดนึงครับ สว่างไปนะครับ แอล อี ดี ดวงสีแดงนี้ก็จะหรี่ลงนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูตรง Serial Monitor ประกอบไปด้วยนะครับ ตอนนี้มันค้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอ๊ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าติดที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด Serial Monitor ไปก่อนนะ กด Reset อีกทีนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อ Refresh ตัวข้อมูลนะครับ อ่าโอเค เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จนะครับ และมีเบอร์ ไอ พี ตามนี้นะครับ แล้วก็เป็น Anonymous นะครับนี่นะครับ บางทีมันค้างนะครับ ก็กดปุ่ม Reset นะครับ สังเกตว่า แอล อี ดี ก็จะติด ในระดับความสว่างของ หกสิบสี่ ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมแก้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็จะสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ หนึ่งสองแปด นะครับ กด Enter นะครับ นะครับ แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นมานะครับ พร้อมทั้งเรายังดูสถานะได้ในส่วนของ Serial Monitor ด้วยเห็นไหมครับ ตัวเก่าก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหม่ก็ทำการอ่านค่านะครับ เป็นค่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงตรงนี้ด้วยครับ คือ สอง ตัวนี้ก็จะสัมพันธ์กันนะครับ นะครับทั้งสองส่วนนี้ ตัวนี้เป็นส่วนของ Serial Monitor ที่อยู่ในส่วนของเครื่องของเรานะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของ Firebase ที่อยู่บนคลาวด์นะครับ เพราะนั้นก็สามารถที่จะส่งค่าไปส่งค่ากลับได้นะครับ ทั้ง read และ write นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ การพัฒนา ตัว Microcontroller ตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง บน Firebase นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปพัฒนาต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกบรรทัดนะครับ ผมเขียน คอมเมนต์ภาษาไทยไว้หมดแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาไปอ่านแล้วก็ไปพัฒนาต่อได้ครับ เกือบทุกบรรทัดเลยนะครับ ผมเขียนไว้แล้วนะครับ ว่าแต่ละบรรทัดทำหน้าที่อะไรนะครับนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ